สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่นะครับ สาย Honda นะครับ NSR ตัวแรกนะครับ หรือที่ใครๆเรียกว่า NSR ตาเหลี่ยมนะครับ คันนี้สภาพ เดิมนะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับ สีเดิม นะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สีน้ำเงินดำนะครับ เอกสารครบโอนภาษี 64 นะภาษี 64 ยังสามารถเอาไปต่อได้นะครับ ใกล้จะขาดเกิน 3 ปีแล้วแหละ แต่ว่ายังต่อได้นะครับ สีน้ำเงินดำเป็นรุ่น เบียร์ช้างแจกนะครับ ลายนี้สีนี้ก็คือเป็นแบบรุ่นเบียร์ช้าง นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือสีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชุดสี สีโครงสีฝาเครื่องนี่คือสีเดิมนะครับ สภาพ ความสวยความงามผมให้ไปประมาณสัก 80% นะฮะ ก็จะมีริ้วรอยจากการใช้งานนะครับ นี่นะฮะ 80% แต่ว่าไม่มีแตกหักเลยนะ ชิ้นท้ายนี่เดือยนี่อยู่ครบ นะครับ สีถังน้ำมันนี่ก็สีเดิมนะฮะ ข้างในนี่ใสกิ๊กเลยนะฮะ ถังน้ำมันใสมากนะครับ นี่ฮะคำตรงคำเตือนยังอยู่ นะครับ หน้ากากไม่มีแตกนะครับ ชิ้นอกด้านล่างก็ไม่มีแตกนะ ก็จะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ นะครับ ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ นี่นะฮะ บังไม้แท้ด้วยนะฮะ ไม่มีแตกลายงาเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่มีเดิมก็จะมี เป็นขึ้นเป็นล้อทองนะครับ ขอบ 17 นะครับ ซีลวดก็ยังเงาอยู่นะ ยางก็ยังโอเคนะครับ ยังพอใช้ได้ นะครับ ที่มีเดิมก็จะมีขึ้นล้อใหม่ล้อสีทอง แล้วก็จะมี พักเท้า พักเท้าคนขับนะฮะ สีดำนี่เหมือนทำสีมา เหมือนเคยทำสีมานะครับ อันนี้ก็จะไม่เดิม แต่ว่านอกนั้นสีเดิมหมดเลยนะครับ ที่ผมมีเก็บงานไปก็จะมี เช็ค พวกซีลรั่วซึมนะครับ เพราะตอนได้มาเจ้าของเขาไม่ล้างมาเลยนะฮะ รั่ว เต็มเลยนะ ใต้เครื่องนี่แบบโอ้ ไม่แน่ใจว่าล้างล่าสุดเมื่อไหร่นะ ก็คือแบบ พวกคราบดินคราบเหนียวจับกันเป็นก้อนแข็งเป็นฟอสซิลเลยนะ กว่าจะล้างออกได้ก็ใช้เวลาเป็นวันนะฮะ ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ก็ สะอาดแล้วนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึม ก็มีเปลี่ยนเป็น มีเปลี่ยนซีลแกนกดคลัตช์นะครับ แล้วก็ เช็คข้อตรงข้อต่อทั้ง2ที นะครับ มีเปลี่ยนซีลโช้คหน้าด้วยนะครับ ซีลโช้คหน้านี่แบบรั่วแบบไม่เหลือน้ำมันเลยนะ ก็มีเปลี่ยนซีลโช้คหน้านะ ทั้งซีลน้ำมันซีลกันฝุ่น แล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่นะครับ ซีลโช้คหน้านี่หนึบๆเลยนะครับ คันนี้มีใส่เป็นหม้อน้ำมีเนียมมาแล้วนะฮะ นี่หม้อน้ำมีเนียม นะครับ ความร้อนปกตินะ ผมไป test ดูละ แล้วก็ระบบเบรกดีนะครับ ระบบเบรกผมไล่ให้ใหม่แล้วระบบตอนแรกเบรกหลังมาใช้ไม่ได้นะก็เปลี่ยนชุดซ่อมแล้วก็ไล่เบรกหลังอะไรให้หมดแล้วนะครับระบบเบรกดีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ มีกระจกมาให้ด้วยนะกระจกแท้นะครับก็จะเก่าเก่าซีดๆหน่อย นะครับ นี่ น้ำไม้ใช้ได้หมดนะฮะจะมีความเร็วขึ้นนะที่ผมไปวิ่งก็เนี่ย ประมาณ4กิโลนะครับ ความเร็วขึ้นตัวตั้งเลขกิโลอะไรก็ขึ้นวัดรอบขึ้นนะฮะความร้อนขึ้นปกติ เกณฑ์น้ำมันขึ้นแล้วก็ไฟพวกนี้คือขึ้นหมดเลยคือหน้าไม้นี่ใช้ได้หมดเลยนะครับ ระบบไฟก็ครบทุกจุดนะฮะรถเดิมๆก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะเรื่องระบบไฟ นะครับก็จะใช้ได้หมดเลย เนี่ยไฟเบรกอะไรติดครบหมดนะครับ แต่ก็ดังนะเดี๋ยวผม ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ เนี่ย เดิมๆของเขาเลยนะผมก็ถอดล้างหมดแล้วก็ตรงสะอาดปั๊ม2ทีอะไรก็แยกปกติระบบวาล์วทำงานปกตินะครับเปิดปิดตรง mark นะครับคันนี้วิ่งดีมากๆนะครับขี่สนุกมาก นะครับก็ประมาณนี้โช้คหน้าโช้คหลังโช้คหลังซับดีนะปลายท่อนี่สวยมากเลยครับปลายท่อสวยเหมือนทำไส้ข้างในมาด้วยนะปกติท่อมันกว่าจะออกได้มันต้องวนอยู่ข้างในอันนี้ก็เป็นแป๊บยิงตรงมาเลยเสียงก็จะแป๊ดๆนิดนึงนะครับถือว่าไม่ดังมากนะครับช่วงวาล์วเปิดนี่โอ้เสียงดีมากนะครับขับสนุก นะครับ นี่สีสวิงอาร์มเดิมปั๊มวงปั๊มเบรกเดิมนะครับ ป้ายทะเบียนแบบเก่าด้วยนะกุญแจดอกเดียวนะขันได้หมดเลย3จุดนะครับถังพักน้ำถัง2ทีอยู่ครบนะกล่องเครื่องมือมีเครื่องมือด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูด้านซ้ายโซ่สเตอร์ก็จะเก่าหน่อยนะฮะนี่ฮะด้านซ้าย พวกสีโครงอะไรก็ไม่มีผุนะฮะสีฝาครอบจานไฟนี่ก็ยังสวยนะประมาณ 80-90% เลยนะครับ ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากนะครับ เราฟังเสียงกัน เนี่ยฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ นะครับไฟหน้าสว่างนะสาย Honda นะครับต่ำสูงติดนะครับ เนี่ยหน้าใหม่ก็ติด นะครับไฟตรงไฟท้ายติด นี่ฮะเสียงท่อก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย เครื่องเงียบกริบเลยเครื่องน่าจะเดิมๆนะหัวน็อตก็ยังดูซิงๆอยู่นะฮะ แต่ว่าฝาคลัตช์นี่ผมเปิดแล้วผมเปิดมาเปลี่ยนซีลแกนกดคลัตช์นะครับมันต้องเปิดฝาคลัตช์ออกมานะครับ พวกชุดคงชุดคลัตช์นี่แน่นนะครับไม่มีหลวม นะครับเครื่องเงียบนะครับไม่มีดังไม่มีหอนเลย เนี่ยระบบวาล์วก็ทำงานปกตินะครับ เนี่ยยางรองถังอะไรอย่างนี้ก็ยังอยู่นะฮะอยู่ของเขาครบเลยนะครับสติ๊กเกอร์โครงคำเตือนต่างๆนะครับวัดลงวัดรอบขึ้น นะฮะแต่ดังนะครับ คันนี้ผม test ดูนะครับวิ่งดีมากๆนะครับ นะครับ รอบจัดจ้านมากนะครับก็คือขับสนุกนะครับ ขับ คือขี่สนุกมากนะครับความร้อนอะไรก็ปกติระบบต่างๆนี่ก็ใช้ได้ครบหมดเลยนะครับถ้าใครที่กำลังมองหาอยู่ก็ นะครับลอง ชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขับเครื่องก่อน มาฟังราคาครับ NSR ตาเหลี่ยมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 18,900 บาทนะครับ 18,900 บาทเอกสารครบโอนภาษี64นะฮะสีน้ำเงินดำตรงเล่มนะครับเป็นรุ่น เบียร์ช้างนะครับ NSR ตาเหลี่ยมนะครับกันตกผมไม่มีนะฮะ คือซื้อแล้วไม่ได้มากันตกก็ต้องใส่เป็นของเขาเลยนะตรงรุ่นของเขา นะครับท่านใดที่สนใจก็โทรมารับเบอร์ 0634255989 นะครับ ไลน์ก็เบอร์นี้เลยครับทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับรถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ในตัวเมืองลูกค้าสามารถมาชมตัวจริงได้นะครับท่านใดที่ไม่สะดวกมาก็สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะค่าจัดส่งก็แล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ เห็นนะสวยๆเลยนะฮะ ก็รีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ